ก็คืออันนี้ถ้าเราต้องการที่จะย่อยละเอียดเราก็ปิดด้านข้างแล้วก็มันก็จะลงข้างล่าง ในส่วนของที่เป็นชิ้น แกนข้างในนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ แกนข้างใน แล้วก็ในส่วนของที่มันเป็นใยเปลือกนอกนะคะ เวลาเราย่อยละเอียด มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ